โอท็อปนวัดวิถีนะคะ พร้อมกับตักบาตรค่ะ วันเสาร์นะคะ
อืม เอาอะไรมาโชว์บ้าง
โอ้วันนี้มีผ้าสีกากีค่ะผ้าไหมสีกากีนะคะ ค่ะ
พูดเลย
ค่ะแล้วก็มีผ้ามัดหมี่โบราณ และมีมัดหมี่ประยุกต์ค่ะ อันนี้ทอจากไหมทองที่เราเลี้ยงเองนะคะ ที่นิคมสร้างตนเองเลี้ยงไหมจังหวัดสุรินทร์ที่อำเภอกาบเชิงนะคะค่ะ จะมีหลากหลายนะคะ มีผ้าโฮ ค่ะ ผ้า ที่ลือชื่อของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นผ้าโฮค่ะ สุรินทร์เรียกว่าโฮลบันเตือดนะคะ สวยงามค่ะ ผ้าโฮลนะคะ เป็นการทอที่ยากมาก เป็นการมัดหมี่ตรง แต่เวลาทอต้องทอทะแยงนะคะ ถ้างั้นจะไม่ได้ลายริ้วแบบนี้ค่ะนะคะ และเวลาทอนะคะ จะมีการขมวดและสอด เวลาสอดตัวที่สอดริมนะคะ ด้านข้างเนี่ย มันจะทำให้ผ้าที่มันเป็นลายริ้วอย่างเงี้ย มันจะมีเส้นใยไหมที่มันเหลืออยู่ด้านข้างเขาต้องขมวดนะคะหนึ่งกระสวยหรือสองกระสวยก็จะรวมกันและขมวดที่หนึ่งนะคะ จะช่วยเสริมให้ริมผ้าตัวนี้แน่นขึ้นหนาขึ้นเวลานุ่งแล้วการชำรุดจะยากมากค่ะนะคะ ด้วยเอกลักษณ์ของสุรินทร์นะคะ จะเห็นว่าเป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงิน รู้สึกจะเป็นแม่สีทุกตัวเลยนะคะ ของสุรินทร์นะคะ แต่มีการประยุกต์นะคะปัจจุบันอาจจะเป็นสีที่หวาน อาจจะมีแค่สองสีหรือสามสีแล้วแต่เป็นการประยุกต์สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้เกิดลายใหม่ ๆ ขึ้นมาอีกนะคะค่ะ
ผ้าลายโฮนี้
ผ้าลายโฮ
ใช้สีธรรมชาติ
ทั้งเคมีทั้งธรรมชาติได้ค่ะ
อืม
ถ้าสีธรรมชาติสีน้ำเงินก็มาจากคราม สีเหลืองมาจากเขค่ะ สีเขียวเป็นสีครามกับเขมาบวกกันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีแดงมาจากครั่งค่ะค่ะ นะคะ และจะมีหางกระรอกเล็ก ๆ แทรกเข้าไปนะคะ แล้วแต่เราจะใส่หางกระรอกคือการเอาไหมสองสีมาควั่นกันนะคะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะนิยมเอาไปตัดเป็นชุดอะไรได้บ้าง
นุ่งก็ได้ตัดชุดราตรีก็ได้ตัดชุด ชุดเดรสชุดอะไรก็ได้ค่ะชุดอยู่ที่การออกแบบการดีไซน์นะคะ เหล่านี้นะคะ เพราะงั้นมันจะได้สวยงามค่ะ อยู่ที่การออกแบบนะคะ การนุ่งผ้าไหมไม่ใช่นุ่งแล้วจะดูเป็นคนสูงอายุนะคะ นุ่งแล้วสวยนุ่งแล้ววัยรุ่นใส่ผ้าไหมใส่ยังไงก็สวยใส่ยังไงก็สนุกนะคะ ขอให้ใส่ผ้าไหมแล้วให้สนุกทุกวันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ผืนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ผืนนี้ราคาที่ 6,500 ค่ะ
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างสีเคมีกับสีธรรมชาติค่ะ
ครับถ้าสนใจติดต่อได้ที่ไหน
ค่ะ ติดต่อได้ที่บ้านไหมทองสเรนหรือเรือนไหมใบหม่อนค่ะ
เบอร์โทรที่บอกด้วย
ค่ะ 0898446990 นะคะ 044511348 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ